พรรคเพื่อไทยมีมติให้นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณเป็นผู้นำในการอภิปรายไม่ไว้วางใจและเสนอแนบชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในญัตติส่วนความชัดเจนในการยุบสภาเลือกตั้งใหม่เริ่มมีมากขึ้นหลังนายกรัฐมนตรีระบุว่าต้องการจัดทำงบประมาณกลางปีและการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เรียบร้อยก่อน ประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมบรรจุญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านภายในเจ็ดวันหากฝ่ายค้านยื่นญัตติเข้ามาขณะที่ประธานวิปฝ่ายค้านยอมรับยังไม่มีความชัดเจนว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงจะร่วมอภิปรายในครั้งนี้ด้วยหรือไม่ ชาวไทยเชื้อสายจีนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อธิษฐานให้เกิดความสงบในพื้นที่โดยเร็วขณะที่ประชาชนในหลายจังหวัดนำเครื่องเซ่นไหว้ไปกราบไหว้บรรพบุรุษและสักการะตามศาลเจ้าใกล้บ้าน การประท้วงขับไล่ผู้นำอียิปต์ย่างเข้าสู่วันที่เก้าแล้วขณะที่ผู้ประท้วงยังมีแผนเดินหน้าประท้วงต่อไปแม้ว่าประธานาธิบดีจะออกมาประกาศว่า จะก้าวลงจากตำแหน่งหลังจากการเลือกตั้งทั่วไปในปลายปีนี้ สวัสดีครับนี่คือช่วงเวลาของที่นี่ทีวีพพนะครับวันนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่พบกับผม Tanpisit Lerdbamrungchai นะครับและวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ทีวีพพจะทำการออกอากาศนะครับวันสุดท้ายสำหรับการออกอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติงานของเจ้าที่ทีวีพพวันนี้ถือว่าปฏิบัติงานเป็นวันสุดท้ายครับและช่วงนี้เรากลับมาติดตามข่าวสารเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับเริ่มต้นกันด้วยความเคลื่อนไหวในช่วงวันตรุษจีนที่ผ่านมานะครับชาวไทยเชื้อสายจีนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็อธิษฐานให้เกิดความสงบสุขในพื้นที่นะครับขณะเดียวกันประชาชนในหลายจังหวัดก็มีการเซ่นไหว้บรรพบุรุษกันตามประเพณีครับ ประชาชนในจังหวัดนครราชสีมานำเครื่องเซ่นไหว้ไปสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีพร้อมเที่ยวชมเมืองเซี่ยงไฮ้จำลองที่ทางเทศบาลนครราชสีมาจัดขึ้นขณะที่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษและบุรีรัมย์เดินทางไปสักการะศาลเจ้าพ่อหลายแห่งทำให้การจราจรรอบๆค่อนข้างติดขัดนะครับขณะที่ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดลำปางนครสวรรค์และพิษณุโลกตั้งโต๊ะกราบไหว้และขอพรจากบรรพบุรุษเพื่อให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองการค้าขายก้าวหน้าพร้อมทั้งจุดประทัดตามความเชื่อของการเรียกโชคลาภเข้าสู่ครอบครัวขณะที่ศาลเจ้าหลายแห่งได้มีการบริจาคทานให้กับผู้ที่มีฐานะยากจนด้วยนะครับ ส่วนที่โรงเรียนอนุบาลผู้ขจรตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรได้มีการจัดพิธีไหว้เจ้าขึ้นภายในโรงเรียนเพื่อให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีนอกจากนี้ยังมีการสาธิตการชงชาแบบจีนและการเขียนภาษาจีนโดยใช้พู่กันและหมึกจีนอีกด้วยส่วนเทศบาลตำบลปะลุรูอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสนะครับจัดงานเทศกาลตรุษจีนขึ้นเป็นปีแรกในพื้นที่โดยปีนี้เป็นการจัดงานแบบเรียบง่ายมีขบวนแห่สิงโตไปรอบๆเมืองโดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดขณะที่ประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอพรให้เกิดความสงบสุขในพื้นที่โดยเร็ว ขณะเดียวกันกรุงปักกิ่งในประเทศจีนนะครับโดยเฉพาะตามวัดวาอารามหลายแห่งมีการเชิดสิงโตแสดงดนตรีและการแสดงพื้นเมืองอย่างสนุกสนานตามปฏิทินจันทรคตินักษัตรประจำปีนี้คือกระต่ายทำให้สินค้าเกี่ยวกับกระต่ายได้รับความนิยมเพราะเชื่อว่าเป็นสัตว์นำโชคขณะที่ชาวฟิลิปปินส์ฉลองเทศกาลตรุษจีนที่จัดขึ้นในย่านไชน่าทาวน์กรุงมะนิลาโดยบริษัทที่รับจัดงานเลี้ยงทำขนมจีนขออภัยครับทำขนมตรุษจีนเป็นรูปกระต่ายห่อด้วยทองคำเปลวยี่สิบสี่กะรัตประดับด้วยเพชรมาจำหน่ายด้วยครับ และช่วงนี้เรากลับมาติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยโดยเฉพาะสถานการณ์ทางการเมืองนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรก็เปิดเผยนะครับว่าพร้อมที่จะบรรจุญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านภายในเวลาเจ็ดวันหากฝ่ายค้านยื่นญัตติเข้ามานะครับขณะที่ประธานวิปฝ่ายค้านก็ยอมรับนะครับว่ายังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงที่จะร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ด้วยหรือไม่ครับ ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านเปิดเผยความคืบหน้าในการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับว่านายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าการอภิปรายได้มีการเรียกประชุมสสของพรรคเพื่อไทยเป็นครั้งแรกเพื่อกำหนดรายละเอียดการอภิปรายทั้งหมดและจะมีความเป็นไปได้นะครับที่จะยื่นญัตติภายในเดือนนี้ส่วนร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสประธานสสของพรรคเพื่อไทยจะร่วมอภิปรายด้วยหรือไม่นั้นยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ครับขณะที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวครับว่ายังไม่ได้รับการประสานจากพรรคฝ่ายค้านในการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแต่หากมีการยื่นเรื่องมาก็จะมีการตรวจสอบภายในเจ็ดวันส่วนกรณีการส่งชื่อนายมิ่งขวัญเป็นผู้นำอภิปรายพร้อมทั้งแนบชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นนายชัยกล่าวนะครับว่าเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยที่จะเสนอชื่อใครภายในพรรคก็ได้แต่ส่วนตัวยังไม่เห็นผลงานของนายมิ่งขวัญครับ
เขาเขาจะเสนอใครก็ได้ในพรรคของเขาอะฮะ แต่ขอให้เป็นผู้แทนราษฎรนะฮะถ้าเขาเป็นผู้แทนราษฎรเขามีสิทธิ์นะฮะ ตามกฎหมาย โอ้ยังไม่เห็นฝีมือครับ <laughs> ให้ให้ให้เห็นฝีมือก่อนก็คอยฟังพร้อมๆกันนะนะ
คือพรรคให้โอกาสนะทุกคนนะโดยเฉพาะ ได้กำหนดไว้ชัดโดยเฉพาะท่านมิ่งขวัญเนี่ย นะให้ให้ให้เต็มที่เลยนะในกำหนดทั้งตัวบุคคลกำหนดทั้งเรื่องราว แล้วก็เวลาควรก็คงหารือกันอีกที
นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรียืนยันถึงความพร้อมของรัฐบาลในการที่ฝ่ายค้านจะอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยถือเป็นกระบวนการทางประชาธิปไตยและเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนการทำงานของรัฐบาลเพื่อนำข้อมูลต่างๆมาพิจารณาและใช้เป็นโอกาสอธิบายอธิบายความจริงส่วนการเสนอชื่อนายมิ่งขวัญเป็นผู้นำอภิปรายนั้นเนื่องจากคงเป็นที่ยอมรับของสมาชิกพรรคเพื่อไทยครับ คุณผู้ชมครับในที่สุดพรรคเพื่อไทยก็มีมติให้นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณเป็นผู้นำในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับและเสนอชื่อแนบท้ายเป็นนายกรัฐมนตรีในญัตติอีกด้วยส่วนความชัดเจนในการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีออกมาระบุนะครับว่า จะต้องมีจะต้องการที่จะจัดทำงบประมาณกลางปีนี้ให้เสร็จสิ้นแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จสิ้นแล้วจึงมีการยุบสภานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงการกำหนดช่วงเวลาการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่นะครับว่าภายหลังการจัดทำงบประมาณกลางปีเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรและการลงมติในวาระที่สามของการแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านการพิจารณาในที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้แล้วคาดว่าจะสามารถกำหนดช่วงเวลายุบสภาได้ชัดเจนมากขึ้นครับ ขณะที่นายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็เชื่อนะครับว่าการลงมติร่างรัฐธรรมนูญในวาระที่สามจะผ่านความเห็นชอบในที่ประชุมรัฐสภาโดยเฉพาะในส่วนของสสพรรคชาติไทยพัฒนาคาดว่าจะมีสมาชิกผ่านความเห็นชอบเกินยี่สิบเสียงครับส่วนกระแสข่าวเรื่องการปฏิวัตินั้นนายบรรหารเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ครับเพราะสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ไม่มีเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การปฏิวัติขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมที่ออกมาเคลื่อนไหวก็ไม่ได้สร้างเงื่อนไขความรุนแรงให้เกิดขึ้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกย้ำนะครับว่าเรื่องการปฏิวัติเป็นเรื่องไร้สาระพร้อมระบุด้วยนะครับว่าทหารไม่ได้มีแนวคิดที่จะดำเนินการใดๆเพื่อมุ่งหวังต้องการบริหารบ้านเมืองแทนรัฐบาล
ก็ผมจะไม่เห็นมีใครคิดเลยจะคิดไปทำอะไรทำเพื่ออะไรทำเพื่อประโยชน์ให้ใครล่ะ ผมไม่มีเวลาไปกับเรื่องไร้สาระพวกนี้เพราะนั้นไม่อยากตอบตอบมาร้อยครั้งแล้วนะเพราะนั้นอย่าเอา อย่าเอาใครไปเกี่ยวข้องจะปอจะดอจะคออะไรผมไม่รู้อะนะก็เท่าที่อยู่ก็ทำงานมาด้วยกันตลอดทุกคนแล้วกองทัพบกผมบอกแล้วกองทัพบกเป็นหนึ่งเดียวต้องคิดเหมือนกันแล้วทำอะไรเหมือนกันแล้วมุ่งหวังถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักเพราะฉะนั้นเลิกถามได้แล้วเลิกพูดได้แล้วเพราะฉะนั้นใครที่ออกมาพูด ผมถือว่าเป็นคำพูดที่ไร้สาระ ไร้สาระแล้วก็ไม่น่าจะเป็นเอาลงมายึดถือ
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยเปิดเผยหลังการประชุมพรรคนะครับว่าที่ประชุมมีมติเอกฉันท์ให้นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณสสสัดส่วนเป็นผู้นำในการอภิปรายไม่ไว้วางใจและเสนอชื่อแนบท้ายเป็นนายกรัฐมนตรีในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยขณะที่มีรายงานนะครับว่าพรรคจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เพื่อป้องกันไม่ให้นายกรัฐมนตรียุบสภาจากปัญหาการลงมติแก้รัฐธรรมนูญครับ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าก็ออกมาเปิดเผยผลสำรวจกรณีการอภิปรายไม่ไว้วางใจพบว่าประชาชนกลุ่มตัวอย่างร้อยละ สี่สิบหกจุดแปด ต้องการติดตามรับฟังการอภิปรายทั้งการอภิปรายของพรรคฝ่ายค้านและรัฐบาลขณะที่ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสี่ ต้องการฟังร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอภิปรายมากที่สุดรองลงมาคือนายจตุพรพรหมพันธ์ขณะที่นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณอยู่ในลำดับสุดท้ายคือร้อยละเก้านะครับส่วนประเด็นที่ต้องการให้ฝ่ายค้านอภิปรายมากที่สุดคือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจรองลงมาคือการทุจริตคอร์รัปชันการเสียชีวิตในการชุมนุมและปัญหาข้อพิพาทไทยและกัมพูชาครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับยังคงให้ความสำคัญกับการจลาจลที่เกิดขึ้นในประเทศอียิปต์นะครับโดยตอนนี้การประท้วงขับไล่ผู้นำอียิปต์ก็เข้าสู่วันที่เก้าแล้วขณะที่ผู้ประท้วงนั้นยังคงมีแผนเดินหน้าประท้วงต่อไปแม้ว่าประธานาธิบดีของอียิปต์จะออกมาประกาศว่าจะก้าวลงจากตำแหน่งหลังจากมีการเลือกตั้งเสร็จสิ้นไปปลายปีนี้ครับ บรรยากาศทั่วไปในบริเวณจัตุรัสตาเรียซึ่งเป็นจุดที่ชาวอียิปต์รวมตัวประท้วงขับไล่นายฮอสนีมูบารักออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีในวันที่สองกุมภาพันธ์ยังคงสงบเงียบครับขณะที่พื้นที่โดยรอบจัตุรัสนี้มีทหารและรถถังประจำการเพื่อควบคุมสถานการณ์อย่างไรก็ตามในวันที่สองกุมภาพันธ์ผู้ประท้วงประกาศชุมนุมกันอีกครั้งรวมทั้งประณามและปฏิเสธแถลงการของนายมูบารักที่สัญญาว่าจะลงจากอำนาจทันทีหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้พร้อมกับการปฏิรูปรัฐธรรมนูญใหม่ขณะเดียวกันก็เริ่มมีผู้สนับสนุนนายมูบารักออกมาประท้วงตามท้องถนนบ้างเช่นกันแล้วครับ พักสักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามช่วงตอบโจทย์จะเป็นช่วงพิเศษครับจะพูดคุยเบื้องหน้าเบื้องหลังเกี่ยวกับการทำงานของ ที วี พอ พอ พร้อมทั้งทิ้งท้ายการทำงานหมดวาระของเจ้าที่ ที วี พอ พอ ในโอกาสนี้ด้วยครับสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ